ซื้อประกันเด็ก MSIG จะเคลมได้ไหมนะทุกท่านครับเพราะว่าอะไรครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยรับรู้มาเนาะว่าถ้าป่วยเป็น RSV แล้วนะโควิดแล้วไข้หวัดใหญ่แล้วทำประกันที่ไหนก็ไม่มีบริษัทไหนรับหรอกทุกท่านครับอันนี้คือเรื่องจริงนะบริษัทไหนก็ไม่รับหรอกนะไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีส้มสีชมพูทุกท่านครับผมเนาะระบบประกันชีวิตเนี่ยไม่มีที่ไหนรับหรอกแต่ทุกท่านครับวันนี้ MSIG อยู่ฝั่งวินาศภัย และเงื่อนไขเขาก็คือนะครับผมเด็กป่วยอะไรมาไม่สนใจ ขอแค่วันทำร่างกายแข็งแรงไม่มีติดตามอาการนะย้ำว่าประวัติป่วยใด ๆ ไม่สนใจเลยทำแล้วก็จะคุ้มครอง 5 โรคฮิตนี้นะซึ่งตรงนี้เป็นเงื่อนไขของ MSIG เขาออกมานะพวกตัวแทนอย่างอาร์ตไม่ได้มั่วนะครับผมนะหรือว่าตัวแทนที่ขายเนี่ยไม่ได้มั่วทำแล้วสามารถที่จะเคลมได้แน่นอนนะย้ำอีกทีว่า MSIG เป็นตัวเดียวในประเทศไทยที่ไม่ดูประวัติย้อนหลัง แต่ฝั่งประกันชีวิตที่ทุกท่านรู้แหละคือนะผมดูประวัติย้อนหลัง แล้วก็ถูกเว้นความคุ้มครองถูกปฏิเสธนะถูกเว้นระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นเรื่อง ปกตินะเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับผม นะฮะทำประกันเด็ก MSIG รับรองว่าทำแล้วเคลมได้แน่นอน ไม่ดูประวัติย้อนหลังนะครับผมซื้อเลยไม่ต้องกังวลแล้วนะครับทุกท่าน